ของเรา เอเมนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการในเช้าวันนี้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างสูงสุดนะคะ พี่น้อง พี่น้องคะ พี่น้องมั่นใจไหมคะว่าเราคือบุตรสุดที่รักของพระเจ้า พี่น้องมั่นใจใช่ไหมคะ พี่น้องเรามั่นใจว่าเราคือบุตรสุดที่รักของพระบิดาบนสวรรค์นะคะ พระพระองค์เป็นอย่างไรเราจะเป็นเหมือนพระองค์นะคะ เพราะเราก็เป็นผู้ที่มีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า พี่น้องได้ยินเสียงพระเจ้าตรัสอะไรกับพี่น้องไหมคะยามเช้านี้ พระองค์ตรัสกับเราเป็นการส่วนตัวนะคะ เราได้ยินเสียงของพระองค์อย่างแจ่มชัดเลยนะคะ พระองค์บอกกับเราว่าอย่างไรให้เราทำอย่างนั้นนะคะ พี่น้องเราเชื่อว่าวันนี้พระเจ้าก็บอกกับเราตรัสกับเราพูดกับเรานะคะ เราหยุดฟังเสียงของพระองค์ก่อนนะคะ เราเชื่อว่าโลหิตของพระองค์หลั่งออกมาเป็นบ่อน้ำแห่งพระคุณนะคะ พี่น้องโลหิตของพระองค์หลั่งออกมาเป็นบ่อน้ำแห่งการรักษา และโลหิตของพระองค์หลั่งออกมาเป็นบ่อน้ำแห่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของเราแล้ว เอเมนนะคะ ถ้าเราเชื่อเราจะพูดว่าเอเมน หรืออาเมนนั่นเองนะคะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะ พี่น้องคะในช่วงเวลาต่อไปจะเป็นช่วงที่เราจะเข้าสู่การเฝ้าเดี่ยวนะคะ พี่น้องวันนี้เราอยู่ในสองโครินธ์บทที่สิบหก บทที่สิบสองนะคะ ข้อสิบหกถึงข้อสิบแปดต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวน้องอีทจะอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าในบทตอนนี้ให้พี่น้องก่อนนะคะ บางทีท่านยอมรับว่าข้าพเจ้าเองมิได้เป็นภาระแก่พวกท่าน แต่ท่านก็พูดว่าข้าพเจ้าใช้กุศโลบายเอาเปรียบท่าน ข้าพเจ้าได้โกงอะไรจากพวกท่านในการที่ส่งคนเหล่านั้นไปเยี่ยมพวกท่านหรือ ข้าพเจ้าขอให้ทิตัสไป และพี่น้องอีกคนหนึ่งไปด้วย ทิตัสได้โกงจากพวกท่านบ้างหรือ เราทั้งสองมิได้ดำเนินการด้วยน้ำใจอย่างเดียวกันหรือ เรามิได้เดินตามรอยเดียวกันหรือ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เรามาเฝ้าเดี่ยวไปด้วยกัน ขอมอบช่วงเวลานี้ให้กับอาจารย์พิมพันธ์ค่ะ
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเวลาสุดพิเศษนี้ที่พวกเราได้รับพระคุณของพระเจ้า แล้วก็ร่วมใจกันในการที่จะมาอยู่ต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้านะคะ ในวันนี้ร่วมกันอย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้เราที่จะอธิษฐานกับพระเจ้านะคะ ในการรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะ ผู้ทรงเติมเต็มเรา พระองค์เจ้าค่ะในการนมัสการ พระองค์เจ้าค่ะ ที่จะเบิกหัวใจ เบิก หูตาของเรา หัวใจของเรา ได้เห็นความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะ เราขอเชื่อ แล้วก็ขอวางใจในพระองค์ แล้วก็ขอพระองค์ทรงอวยพรเราด้วยพระคุณของพระองค์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ จากถ้อยคำของพิธีกรวันนี้บอกว่าเราเป็น บุตรสุดที่รักของพระเจ้า เป็นผู้ที่พระเจ้ารัก แล้วก็เป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานนะคะ ขอบคุณพระเจ้าเมื่อวานพิมก็ได้แบ่งปันไปแล้วว่า การปฏิบัติ พี่น้องนะ การปฏิบัติ การงานของพระเจ้าและการที่เรามีหัวใจแห่งการรับใช้พระเจ้านั้นนะคะ คือรับใช้ พี่น้อง ดูแลพี่น้องปรนนิบัติพี่น้องนะคะ ก็เท่ากับว่าเรากำลังปฏิบัติพระเจ้าและ การที่เรามีหัวใจเช่นนั้นก็เป็นตราที่พระเจ้า ประทับเราไว้ใช่ไหมคะ ให้เราที่จะ ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า และเราก็จะเห็นการรับรองของพระเจ้าอย่างอัศจรรย์พาเราผ่านทุกอุปสรรคอย่างทะลุทะลวงนะคะ และเราก็ได้พี่น้องของเรานะคะ เข้ามาในคริสตจักรเข้ามาเติบโตนะคะ ร่วมใจกันรักกันร่วมรับใช้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ มีหัวใจที่รักพระเจ้ารักคริสตจักรรักผู้นำรักซึ่งกันและกันนะคะ รักที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้านะคะ ให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อาจารย์เปาโล ก็เคลียร์นะคะ ความโปร่งใส ด้านการเงินการทองนะคะ ท่านปฏิบัติกับพี่น้องโครินธ์อย่าง เต็มกำลังนะคะ ไม่คิดจะเอาเปรียบ แล้วก็ ด้วยหัวใจ ของอ่าคุณพ่อไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน แต่ยินดีเสียสละนะเพื่อลูกฝ่ายวิญญาณด้วยความรักนะคะ และวันนี้ใน สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบหก ถึงสิบแปดนะคะว่าจึงก็ให้หัวเรื่อง ว่า ตอบสนองการมองเห็น ชีวิต ของผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ แล้วก็สามประเด็นก็คือ หนึ่ง ความเข้าใจที่แตกต่างของผู้คน สอง คำชี้แจงอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็สาม หลักการปฏิบัติ ต้องการให้เห็นนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะในข้อที่สิบแปด นะบอกเราว่าบางทีท่านยอมรับว่าข้าพเจ้าเอง มิได้เป็นภาระแก่พวกท่าน แต่ท่านก็พูดว่าข้าพเจ้าใช้กุศโลบายเอาเปรียบท่านนะคะ นะความเข้าใจที่แตกต่างของผู้คนในตรงนี้ใช่ไหมครับบางคนก็ ยอมรับแล้วก็บางคนก็ ยอมรับว่า อาจารย์เปาโลนั้นนะคะว่า มิได้เป็นภาระนะคะแก่คริสตจักรนะคะที่โครินธ์นะแต่ก็มีบางคนนะคะ กล่าวหาใส่ร้ายซึ่งอาจารย์เปาโลก็ทราบนะคะแล้วก็ได้เอาคำพูดของเขามาย้อนว่าข้าพเจ้าใช้กุศโลบายเอาเปรียบท่านนะคะ เรื่องราวก็คือสืบเนื่องมาจากนะเหตุการณ์ที่ มีการขาดแคลนนะคะ ที่ในกรุงเยรูซาเล็มนะคะแล้วก็ อาจารย์เปาโลก็ได้มีส่วน ร่วม ด้วยการ มีโครงการเรี่ยไรนะคะ เงินจากที่ต่างๆที่จะไปช่วยเหลือแล้วก็ที่โครินธ์นี้ก็ได้ ทำตรงนี้เหมือนกันนะคะร่วม นะคะและในเหตุการณ์นี้นะคะ อาจารย์เปาโลเองก็ ไม่ได้มาเองนะคะไม่ได้ถือเงินหรือเข้าไปจัดการแต่อย่างใดนะคะ แล้วพิมพ์ก็เชื่อว่าอาจารย์เปาโลก็ support ทีมทำงานของท่านอย่างดีจนสำเร็จลุล่วงนะแต่การตอบสนองการเห็นชีวิตของผู้รับใช้มีความเข้าใจที่ แตกต่างซึ่งบางคน ก็มีภาพในสมองที่มองผู้คนด้านลบนะคะในเรื่องการเงินซึ่งชีวิตของผู้รับใช้ในเรื่องนี้ก็ต้องระวังอาจ ถูกกล่าวหาได้ว่าหาผลประโยชน์ เข้าใส่กระเป๋าตัวเองนะคะ เงินบริจาคช่วยเหลือไปไม่ถึงผู้รับอย่างอาจารย์เปาโลและรวมถึงทีมทำงานของท่านเนี่ยกำลังถูกกล่าวหาแล้วก็ใส่ร้ายนะคะตาม ข้ออันข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ในในข้อที่สิบเจ็ดนะคะ อาจารย์เปาโลก็ได้ชี้แจงนะคะอย่างตรงไปตรงมาว่าข้าพเจ้าได้โกงอะไรพวกท่านในการที่ส่งคนเหล่านั้นไปเยี่ยมพวกท่านหรือนะคะ ข้าพเจ้าไปโกงอะไรพวกท่านนะคะและในข้อที่ สิบสามถึงสิบห้าเนี่ยเราก็ได้เห็นการชี้แจงนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ ของท่านอาจารย์ว่าถึงการปฏิบัติงานที่อาจารย์เปาโลและทีมนะคะไม่ได้เป็นภาระของใครและโดยเฉพาะนะคะคนโครินธ์ที่ท่านได้ ได้ส่งทีมไป รับเงินบริจาคนั้นเขายังไปเยี่ยมเยียนหนุนใจสั่งสอนเสริมสร้างพี่น้องที่นั่นด้วยนะคะ การส่งทีมไปก็แสดงว่าไม่ได้ไปคนเดียว แต่ส่งตัวแทนที่อาจารย์เปาโลไว้ใจไปทำหน้าที่นะคะในที่นี้ก็คือติตัสใช่ไหมคะและขณะเดียวกันนะก็ยังมีอีกคนหนึ่งไปด้วย และแน่นอนเขาสามารถเป็นพยานให้อาจารย์เปาโลติตัสและการจัดการเรื่องการนี้อย่างเรียบร้อยแน่นอนนะคะ และสามารถเอาข้อ สิบสามถึงสิบสี่ มาย้ำ มาย้ำได้ว่า ท่านไม่ได้เป็นภาระ แก่พี่น้องท่านยินดีใจสำหรับโครงการนี้ไม่ต้องการสิ่งใด จาก พี่น้องนอกจากตัว ของเขาที่ แล้วก็มาถึงพระเจ้านะคะ แล้วก็สำหรับ และแล้วก็ยังสะสมไว้นะคะ สะสมสิ่งดีๆไว้สำหรับเขาและตัวเนี่ยยังยินดีเสียสละสิ่งของต่างๆความเป็นตัวตนเพื่อให้ พี่น้องเหล่านั้นนะคะ ได้เห็นพระเจ้าในอาจารย์เปาโลและในทีมนะคะเพื่อเขาจะกลับคืนสู่พระพักตร์พระเจ้าแล้วก็รักพระเจ้าแล้วก็เดินกับพระเจ้าเหมือนเดิมนะคะ นี่คือคำชี้แจงตรงๆนะคะว่าความตั้งใจจริงนะคะแล้วก็ความอยากความต้องการอย่างแท้จริงที่อาจารย์เปาโลมีต่อพี่น้องนะคะและอาจารย์เปาโลนั้นนะคะไม่ได้ แตะต้องไม่ได้อัน ยุ่งเกี่ยวอะไรกับการเงินเลยนะคะ แล้วก็ ประการที่สามก็คือ สามก็คือหลักการปฏิบัติที่ต้องการให้เห็นนะคะนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลต้องการอวดนะคะ เครื่องหมายฐานะแห่งการปฏิบัติของอัครทูตนะคะ ดำเนิน การด้วยน้ำใจอย่าง เดียวกันเดินตามรอยเดียวกันนะคะในข้อสิบแปดนะคะที่ว่าข้าพเจ้าขอให้ติตัสไปและพี่น้องอีกคนหนึ่งไปด้วยติตัส ได้โกงอะไรพวกท่านบ้างเราทั้งสองมิได้ดำเนินด้วยน้ำใจอย่างเดียวกันหรือเรามิได้ เดินตามรอย เดียวกันหรือนะคะ ตามลักษณะของอัครทูตนะคะแสดงให้ประจักษ์แจ้งในหมู่พวกท่านนะ ด้วยความเพียรโดยหมายโดยหมายสำคัญโดยการอัศจรรย์และโดยการอิทธิฤทธิ์ในข้อสิบสองนะคะและยังอธิบายย้ำสิบสามถึงสิบห้าว่าไม่เป็นภาระแก่พี่น้องไม่ต้องการสิ่งใดจาก พี่น้องฐานะบิดาควรให้และสะสมให้ลูกมากกว่าแล้วก็ยินดีสละหมดนะคะที่มีเพราะรักมากและอยากเห็น รัก อยากเห็นท่านรักตอบมากกว่านะคะอยากเป็นที่รักมากกว่าที่จะ โดนว่าอย่างนี้นะคะ และในทีมของอาจารย์เปาโล นะคะด้วยนะคะว่า เรามีวิญญาณที่บังเกิดใหม่ของเราซึ่งมีวิญญาณพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะอาศัยอยู่ภายในนะคะแล้วก็ ด้วยวิญญาณนี้นะคะว่า ก็จะควบคุมนะคะปกครองชี้นำนะคะและนำพานะคะ เราในการดำเนินชีวิตแห่งคริสเตียนของเรานะคะ และเราในที่นี้เหมือนว่าเราอัครทูตด้วยนะคะและพิมก็เชื่อว่ารวมทั้ง อัครทูตทั้งสิบสองท่านด้วยว่าการปฏิบัติอย่างถูกต้องการปฏิบัติ ตัว เพื่อ การปฏิบัติพี่น้องนะคะการดูแลพี่น้องการรับใช้พี่น้องนะคะ นั้นเป็นอัน เป็นตราเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้มาแล้วก็แน่นอนว่า เป็นวิญญาณเดียวกันเป็นขับเคลื่อนด้วยพระวิญญาณองค์เดียวกันนะคะควบคุมปกครองชี้นำนะคะนำพาให้ดำเนินชีวิตคริสเตียนนะคะ คริสเตียนที่ว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเดินตามรอยเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ อาจารย์เปาโลนะคะโต้แย้งพวก สอนเท็จนะคะและทีมของเขา และท่านอวด ตราหรือเครื่องหมายแห่งการปฏิบัติของ อัครทูตนะคะคือว่าไม่ใช่ รับบริการแต่ต้องลุกขึ้น ล้างเท้าพี่น้อง ปรนนิบัติพี่น้องรับใช้พี่น้องนะคะเพื่อรับการทรงชำระให้สะอาดนะคะซึ่งเป็นหลักการปฏิบัติที่ต้องการให้เห็นถึงความจริงใจแล้วก็ ว่าความ ล้ำลึกฝ่ายวิญญาณนะคะว่าในการ ปฏิบัติ งานของอาจารย์เปาโลแล้วก็ทีมนะคะซึ่งตรงนี้นะคะพิมพ์ก็เห็นและชื่นชมยินดีในคริสตจักรของเรานะคะ อาจารย์สวัยผู้นำนะคะ พวกเรา ให้ความสำคัญมากในเรื่องการดูแลพี่น้องในทุกๆด้านพี่น้องเราจะเห็นว่า เรามีพระวจนะ ที่จะสั่งสอนเราให้เราเติบโตเราถูกเลี้ยงเราถูกสร้างใช่ไหมคะเราได้รับการหนุนใจ แล้วก็ ที่จะเติบโตไปด้วยกันอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะแล้วก็แม้กระทั่งการเงินนะคะ การเงินก็เหมือนกันนะคะว่าก็โปร่งใสอย่างสะอาดเลยนะคะอาจารย์สวัยไม่ แนะนำให้ ผู้รับใช้แต่ต้อง ถือเงินนะคะแต่ให้พี่น้องที่ไว้ใจนะคะถือเงินและเรายังมีการตรวจสอบที่มีผู้ตรวจการที่ มีความเชี่ยวชาญมี ในการตรวจการการค่าใช้จ่ายของคริสตจักรนะคะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรของเราตรงนี้นะนะคะ ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ในด้านอื่นๆอีกนะคะที่พี่น้องของเราได้รับการดูแลนะคะทั้งคำสอนการปฏิบัตินะคะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในคริสตจักรและการเจริญเติบโตที่เรามาถึงวันนี้และเราจะก้าวต่อไปด้วยกันนะคะคริสตจักรที่ จุถึง สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะคะเป็นความจริงที่ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ตอบสนองการมองเห็นนะการปฏิบัติของผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ แอล หนึ่ง ข้อหนึ่งก็คือ ความเข้าใจที่แตกต่างของผู้คนนะคะต่อต่อการมองเห็นนะการปฏิบัติของผู้รับใช้นะคะ แอล หนึ่ง ข้อสองนะคะ สังคมต้องได้รับคำชี้แจงอย่างตรงไปตรงมานะคะเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างเข้มแข็ง ที่จะตามมานะคะแล้วก็ แอล หนึ่ง ข้อที่สาม หลักการปฏิบัติต้องการให้เห็น ขอ ขออวดตราแห่ง การ ปฏิบัตินะคะของผู้รับใช้ให้เห็นนะคะจากความเจริญเติบโตของคริสตจักรที่พระเจ้าทรงรับรองเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
อาเมนค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการแบ่งปันในเช้าวันนี้นะคะ พี่น้องเราเชื่อว่า สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบหกถึงสิบแปด ทำให้เราเห็นถึงการตอบสนองในการมองเห็นนะคะ ชีวิตผู้รับใช้ของพระเจ้า ชีวิตผู้รับใช้ของพระเจ้า ไม่ได้หมายถึงผู้นำ เท่านั้น แต่ก็หมายถึงตัวเราเองด้วย นะคะ พี่น้องวันนี้ถึงแม้เราจะมีความเข้าใจที่แตกต่างในงานรับใช้ แต่พระเจ้าบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่น้องวันนี้พระองค์บอกกับเราว่าให้เราทำอย่างเต็มที่ ให้เราทำอย่างเต็มกำลังของเราโดยไม่ให้เป็นภาระของใคร ไม่ให้เป็นภาระซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้องวันนี้ เราจะเติบโตไปด้วยกันนะคะ พี่น้องเราจะถวายตัวของเรา เราจะถวายทรัพย์ของเราอย่างเต็มกำลัง นะคะ และในการรับใช้เราจะทำอย่างตรงไปตรงมา เราจะยึดยึดหลักในการปฏิบัติ ในการที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ในการเป็นอัครทูตของพระองค์ ที่มีการขับเคลื่อนด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกัน พี่น้องคะ วันนี้เราจะอวดในงานรับใช้ของเรา เราจะอวดในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ในเรา เราจะอวดองค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ในคริสตจักรของเรา เอเมนนะคะ พี่น้องเราเชื่อว่าวันนี้ เราจะเป็นพระพรแก่กันและกัน นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเฝ้าเดี่ยวค่ะพี่น้องคะเราสามารถไปอ่านใคร่ครวญแล้วก็ไปทบทวนในบทเรียนนี้นะคะ เพิ่มเติมได้เนาะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะ จบสองโครินธ์บทที่สิบสองนะคะ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันเองนะคะ ในสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเราก็จะจบในบทที่สิบสองแล้วนะคะ พี่น้องก็ไปใคร่ครวญเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะพี่น้องในช่วงท้ายสุดนะคะ เป็นช่วงที่ น้องเอจะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์จุ๊บนะคะ ที่จะอธิษฐานอวยพรพี่น้องแล้วก็ กล่าวสรุปในการเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้นะคะ เรียนเชิญอาจารย์จุ๊บค่ะ
ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเมื่อเราเชื่อพระเยซูแล้วสิ่งที่สำคัญมากกว่าการเชื่อพระเยซูก็คือการเติบโต จากทารกเป็นผู้ใหญ่ นี่เขาเรียกว่าสาวก และพี่น้องครับสิ่งที่สำคัญก็คือพระคำของพระเจ้าเป็นโคมเป็นประทีปในชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพลังในชีวิตของเราคนเราต้องมีสองอย่างมีกำลังมีแนวทางในการปฏิบัติงาน ดังนั้นมีสองอย่างชีวิตจะเกิดผลไม่มากก็น้อย นะครับเปาโลเตือนคริสเตียน โครินธ์ให้ พิจารณาตัวเองแต่ละวันแต่ละวันก่อนนอน เราต้องคิดพิจารณาตัวเองว่าสิ่งใดที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อท่านไม่ต้องใช้สิทธิอำนาจของอัครทูตในการลงโทษ ในการลงวินัย สองโครินธ์บทที่สิบสอง สิบหกถึงสิบแปด เปาโลใช้คำนี้ ว่าข้าพเจ้าใช้กุศโลบาย ข้าพเจ้าโกงอะไรท่าน ดังนั้นพี่น้องครับสิ่งที่เปาโลเผชิญและต่อต้าน ก็คือท่าน ฝ่ายต่อต้านยังต่อต้านท่านมากขึ้น ท่านเขียนจดหมาย ใช้คำรุนแรงโดยให้ติตัส นำไป ดังนั้น ในพระเจ้ามีสองประการก็คือพระคุณ พระคุณอีกประการหนึ่งก็คือความเข้มงวด ความเข้มงวดอาเมนไหมสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าทุกอวยพรแก่เราที่เราจะเป็นสาวกของพระองค์คือเป็นผู้ใหญ่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าที่ตลอดสัปดาห์สัปดาห์ที่ผ่านมาได้ทรงอวยพรแก่เราทั้งหลายในการที่เราติดสนิทกับพระนามของพระองค์และดำเนินกับพระนามของพระองค์วันต่อวันพระบิดาเจ้าโดยใช้พระคำของพระองค์เป็นโคมประทีปและโดยใช้พระชนะโดยใช้พละกำลังที่มาจากพระวิญญาณของพระองค์ทรงนำพาเราในการปฏิบัติงานตามพระคำของพระองค์ได้อย่างเกิดผล และขอบคุณพระบิดาเจ้าที่อวยพรแก่ผู้ชนุ่มสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพผู้สาขาอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคูณในปีสองสี่และจบลงที่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยแปดข้อหกกล่าวว่าขอประทานชัยชนะ โดยพระหัตถ์ขวาของพระองค์เพื่อผู้ที่พระองค์ทรงรักจะรับการช่วยกู้ขอการช่วยกู้เหมือนพี่น้องและครอบครัวในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเม
อาเมนขอบคุณท่านอาจารย์จุ๊บค่ะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
น
สุดท้ายนี้ขอพี่น้องจงมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธิ์เดชอันมหันต์ของพระองค์ จากคริสตจักรเหนือเกล้าหนองหอย และคริสตจักรเหนือเกล้าสันพระเจ้างาม
อาเม
ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
น อาเมน
แม
อาเมนเออ
่ เจ้า